นึกถึงครั้งที่มองตาคลายกับโลกจะหยุดหมุนเมื่อตอนที่คุณทรงยิ้มมาพาพี่เห็นกับตาทำเอาใจฉันแทบละลายมันโนอาเธออยู่ข้างกายจนใครต้องยอมและชิด้ายคือเธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉัน้องจะเป็นแ มีคำพูดอยู่หนึ่งคำที่อยากจะบอกกับคำถามเหล่านั้นรอเธอมาช่วยตอบจะรู้บ่าไหมว่าคนคนที่กำลังแอบชอบทำทุกคนทั้งแม่จะแเฮไป็นายลอ้อแค่ไปขอไว้พบใครสักคนคนทได้รักกันและยอมจนจนวันนี้ได้เจอเธอ,เธอไม่น่ามนฉันถึงต้องขอบคุณในการรับแก้บนเรียกเธอเป็นละมุงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่มี้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจองต่อให้ใครไม่แยกเราไปจากกันความสิทธิดีที่มี 问你。